โอเคนะทุกคนวันนี้ก็พบกับช่อง AKR อีกแล้ว เช่นเคย วันนี้ช่อง AKR จะมาทำ challenge วาดภาพจากดินนะ วาดภาพจากดิน โดยที่ช่อง AKR จะแบบว่าใช้ไม้ต่างระดับอยู่ห้าไม้นะหนึ่งอันนี้ระดับสองอันนี้ระดับสามอันนี้ระดับสี่อันนี้ระดับห้าโดยเรียงกัน จะมีใหญ่ที่สุด จะวาดภาพจากดินก็ไม่รู้จะวาดภาพอะไรแต่จะเป็นภาพในจินตนาการนะ ก็จะมีบ้านมีถนนหนทางอะไรประมาณนี้จากดินตรงนี้เลยเออโอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ อืม ไปลุยวาดภาพจากดินกันเลยโดยจะบอกก่อนนะว่า เราไม่มี skill ในการวาดภาพเลยสักอย่าง แล้วก็จะมาวาดภาพ อืม วันนี้มาพักที่บ้านยายก็จะมาทำ challenge ให้หายเหงาหน่อยนะ ก็จะมาวาดภาพจากดินเนี่ยแหละ ก็ อืม ก็ต้องไปลุยกัน ท่านผู้ชมก็ต้องรอลุ้นว่าจะวาดภาพได้สำเร็จหรือเปล่า คลิปวิดีโอนี้อาจจะนานหน่อยนะ โอเค ไปลุยกันละ โอเค เราก็มาถึงดินแล้ว อันนี้ก็จะวาดภาพจากดินเลย ก็จะเริ่มวาดได้เลยนะ เริ่มละ one two three let's go ไม่เห็นหัวผมเนาะ ไม่เห็นหัวเรานะ ก็จะเห็นแต่ขา โดยจะใช้ไม้ระดับ ระดับอะไรไม่รู้แหละ ลืม โอเค ไม้นี่ก็จะปงไว้ก่อน โอ้โอ้ปงไว้ไหนเลยเนี่ย โอเค ใช้ไม้ระดับนี้ก่อนนะ ก็จะวาดเลย เดี๋ยววาดนะ ท่านผู้ชมรอดูได้เลย เดี๋ยวกำลังว่า รอดูได้เลย รอดูกำลังวาดแล้ว อันแรกก็จะวาดรูปบ้านนะ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเห็นเปล่า เออ อันแรกก็จะวาดรูปบ้าน
คือบ่เหี่ยวอยู่
โอเค
เหี่ยวจังได๋บ่มีหม้องสิเหี่ยว
วาดรูปบ้าน
ห้องน้ำบ่มี
วาดรูปบ้านครับ
ห้องน้ำก็ ยากเอ้าอีบอมพาลุงไปนอนเด้อ
วาดรูปบ้านก็จะมีหลังคาเนาะ หลังคา รูปบ้าน โอเค ก็วาดรูปบ้านลงมา นี่จะเป็นบ้านทรงแปลกประหลาดบ้านเหมือนเด็กน้อยเลย เหตุผลที่วาดแบบนี้ก็วาดไม่เป็นนะฮะ ก็จะวาดมาเลยฟืบอ่ะโอเค อันนี้ก็ใส่หน้าต่าง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง วาดภาพจากดิน ไม่รู้จะเป็นภาพอะไร แต่จะพยายามทำให้ออกมาสวยที่สุด ตุ๊ดตูนะดีกว่า ตุ๊ดตูเดี๋ยวเอาให้ท่านผู้ชมดูก่อน นี่เลยท่านผู้ชมวาดภาพจากดินของเรา ต่อไปก็จะไปมาในที่ถัดไปแล้วนะ จะมาในที่ถัดไปก็จะเป็นรั้วบ้าน โอเค จะเป็นรั้วบ้าน เดี๋ยวจะทำรั้วบ้าน ฟืบ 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 ชึบจึบจึบจึบ ไม่รู้เขาทำแบบนี้เปล่า แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะ นี่ก็จะเป็นรั้วบ้าน อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ละ มาใส่ต้นไม้เลย ต้นไม้นะฮะ ต้นไม้ก็จะต้นใหญ่ๆหน่อย อ่า ฟืบฟืบ ต้นไม้ก็จะมีกิ่งก้านสาขา แตกแขนงออกไป โอเค กิ่งก้านสาขา อึฟ ฟึบ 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 เป็นแบบนี้นะฮะ นี่ต้นไม้ เป็นแบบนี้นะฮะ โอเค อ๋อ โอเค เราก็จะมาต่ออีกฝั่งอะนะ เออ อันนี้ไม้เราเปลี่ยนละ เราจะใช้ไม้อีกระดับหนึ่ง โอเค เราก็จะมาต่ออีกฝั่งนะท่านผู้ชม อีกฝั่งจะวาดเป็นตึกนะฮะ วาดเป็นตึกก็ต้องทำเป็น เออ รั้วที่เป็นแฉกมานะ โอเค เราจะทำรั้วที่เป็นแฉกมา โอเค ฟืบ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  โอเค ทำสามรั้วพอ อืม ถ้าเป็นแบบนี้ต้องบ้านต้องโมบายนะฮะ บ้านต้องโมบาย อันนี้ก็จะเป็นตึกวาดตึกชีสอ่ะ ฟืส ตึกมันต้องยาวแล้วก็ใหญ่นะฮะ ตึกต้องเป็นแบบนี้ วาดต่อกันลงมาก็ต้องเป็นแบบนี้ ฟืบ โอเค นี่ ตึก วาดต่อกันลงมาเลย วาดต่อกันลงมาแบบนี้ ฟืบ <laughs> ศิลปะที่ข้าต้องถูกลืม ฟืบ ฟืบ นี่ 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 โอเคนะครับ ก็ใส่ตรงนี้เลย อันนี้เราจะใส่เราก็ได้ตึกละ พระอาทิตย์อยู่ตรงกลางนะฮะ พระอาทิตย์อยู่ตรงกลาง ฟืบ หนึ่ง สอง พระอาทิตย์ใหญ่เกินไป ก็ไม่เป็นไร เอาแค่นี้พอ อืม ก็จะมีถนน เราต้องวาดถนนนะฮะ ต้องวาดถนน เออ เดี๋ยวล่ะไปนวดล่ะเฮ็ดคลิปก่อน เออ ก็ต้องวาดถนน เอาไปวาดนะว่าก็ต้องวาดถนนนะฮะ ว่าถนนมันก็จะสุดอยู่ประมาณนี้แหละ อืม ถนนก็ต้องใหญ่กว่าบ้านนะท่านผู้ชม ฟืบ ฟืบ อ่ะ นี่ถนน ถนนสุดแค่นี้ อืม ก็จะมี รถคันหนึ่งอยู่ตรงนี้ ฟืบ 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 รถเล็กนะท่านผู้ชม อืม อืม นี่มีรถ รถเหมือนหมาเลย อ่า ต่อไปก็จะเป็นสนามฟุตบอลอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะ ก็จะเป็น สนามฟุตบอลอยู่ตรงนี้
มามาหลอกกันนะสีมันก่อน
สนามฟุตบอล โอเค
นั่งซื่อๆนอนซื่อๆเลย
รู้แล้ว
สนามฟุตบอล นี่ สนามฟุตบอลนะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางของสนามฟุตบอล อันนี้ก็จะเป็นวงกลมครับ
สีมันเขาว่าล่า
หนึ่งสองฟืบ
มันหลุดมาดี
สองฟืบ นี่สนามฟุตบอลอยู่ตรงนี้
ไปเออ
จุดมาร์ค สนามฟุตบอลหรือสนามสนุกแน่วะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นลาน ลานจอดรถ
เกี่ยวกับไล่เส้นภาษาอังกฤษก็เดินมาเลย
ลานจอดรถนะครับ ลานจอดรถ อันนี้ก็จะเป็นลาน ไม่ใช่ดิ ลู่วิ่ง ลู่วิ่ง ฟืบ วิ่ง ลู่วิ่ง เอออ๋อหัก ใช้ตัวใหม่ เอามาหมดเลย
เก็บรูป
ฮะ
เดี๋ยว
ไม่เหยียบ โอ้โห มันหัก ต้องใช้ตัวใหม่ ให้มันเป็นสีลู่วิ่งนะ
รออยู่รอ
เฮ้ย หามโยนลงมา เฮ้ย เติ้ลเอาออกไปเลย นี่ โอเค ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้ว ตัวใหญ่อันนี้ก็จะเป็นเอามาขีด รถ หนึ่ง
น้ำเพื่อเพื่อไม่
สอง สาม สี่
ซ้อมหลัง
ห้า หก เจ็ด ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้ว โอเค เราก็จะ ล้อมรอบไว้ คำว่าวลีต่างๆนะฮะ ล้อมรอบไว้นะครับ นี่ ทำการล้อมรอบเอาไว้ ฟืบ ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้ว เย้เช ศิลปะ บนดินนะฮะ เสร็จสิ้นแล้ว ว้าว เดี๋ยวจะทำเป็นไฮไลท์ให้ดู
น้ำ
ทำเป็นไฮไลท์
น้ำแล้ว เร็ว ไปแล้วไปแล้ว
โอเคนะเราก็วาดรูปเป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะ
หัวหอนเมื่อยยาง
โอเค เดี๋ยวจะให้ดู ให้ดูแล้วนั่งข้างรูปตัวเองวาดแล้วดูสิ ดูสิแล้ววาดได้สวยอะเปล่า โอเค ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
หัวหอน
กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง AKR ด้วยนะ ว่าจะมาทำคลิปแนวนี้อีกต่อไป ตัวนี้เป็น challenge แรกเลย โอเค
อ้าวอีบอมนอนข้างในบ่เพิ่งไปหลอกอยู่
ไปละบ๊ายบาย